สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะ
อ่าคุณยายถือใบอะไรมาคะ
ใบรางจืดกับใบเตย
ใบรางจืดกับใบเตยสรรพคุณคืออะไรคะคุณยาย
แก้แพ้ได้
แก้อะไรนะคะ
แก้แพ้ได้ผิดสำแดง
อ่าผิดสำแดงแก้อาการมึนเมาจาก คนที่ทานอาหารผิดใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าคนเมาสุราก็สามารถถอนพิษได้อ่าเป็น เป็นยาถอนพิษนะครับลักษณะใบคล้ายๆอะไรคะคุณยายนี่
ใบพลูค่ะ
คล้ายๆใบพลูกับ ใบยะนางเนาะ
ยานาง
ใบยะนางอ๋อที่นำมาสองอย่างเพราะว่า
ใบเตยนี่ต้มให้ผู้ป่วยกิน
ช่วยให้หอม อ่ะอันนี้ต้มแล้วใช่ไหมคะคุณยายอ่ะดูดูใกล้ๆต้มเสร็จแล้วโอ้ยหอมจังเลยค่ะ
ค่ะต้มกินแล้ว
นี่แหละค่ะภูมิปัญญาท้องถิ่น เวลาใครปวดหัวตัวร้อนไม่จำเป็นต้องไปหาคุณหมอนะคะ สามารถ ต้มใบรางจืดสัก สี่ห้าใบเนาะแล้วก็ใบเตยสักสองสามใบนะคะ เด็ดหรือจะต้มทั้งใบก็ได้นะคะ
ยาสมุนไพรพื้นบ้าน
อ่าสมุนไพรพื้นเอ้พื้นบ้านนะคะ คุณยายบอกว่า นี่แหละค่ะภูมิปัญญาท้องไทย ถ้าใครมีสมุนไพรอยู่ กับบ้านไม่จำเป็นต้องไป หาหมอช่วยได้ในเวลา
ครับค่ะ
ขับขันเนาะคุณยายเนาะ ค่ะขอบพระคุณคุณยายมากค่ะเอาคุณยายดื่มโชว์หน่อยดื่มดื่มโชว์หน่อยสิคะ โอ้ มีแรงต้มใหม่ๆร้อนเป่าก่อนนะคะเดี๋ยวลวก
อ๋อ หอม
หอมค่ะขอบพระคุณคุณ